แม่
เดี๋ยว
พ่อไปไหน
ไปกาทาน
ที่ไหน
ไปทานมันเหรอ
แม่
เจ้า
แถมแกก็เตอให้พ่อลูก
ไม่เกินให้พ่อลูก
แม่ใครใครได้มีแฟนใหม่เหรอ
แม่ก็ได้เป็นใหม่
<laughs> นั่นแหละใครได้แฟนใหม่มาดูแลแม่กะ
<laughs> ค่ะ
อายุเท่าไหร่
อายุ ห้าสิบเนี่ย
โอ้แม่อายุแปดสิบเก้าแล้วแม่จะมีแฟนอายุห้าสิบได้ได
<laughs> เท่าเดียวกันก็ได้เหรอ
เท่าไหร่
แปดสิบแปดอ่ะ
แปดสิบเก้าน่ะ
เจ้า
โอ้เนี่ยจะมีแฟนอยู่อีก ฮะ แม่ เนี่ยจะมีแฟนกับเปิ้ลอยู่กะ ฮะ
บ่ใครมีแล้ว
เออจะมีว่าบ่มีกันแน่
บ่ใครมีละ
บ่มีแล้วกะ
อายให้เปิ่น
ไอ้แค่เปิ้ลวันตะกี้ยังว่าใครได้แฟนอายุแปดสิบเก้าเหมือนกัน ฮะ
อายให้เปิ่นละ
ไอ้แค่เปิ้ลละที่จริงใจนี่ใครมีอยู่เนาะ
อืม อืม
ฮะ
คันวิ่ง
<laughs> ใครมีกะ <laughs>